สื่อดังรายงาน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ตั้งเป้าคว้าตัว โยชัว คิมมิช ดาวเตะทีมชาติเยอรมัน เสริมแกร่งช่วงซัมเมอร์ปีหน้านี้ หลังเจ้าตัวใกล้หมดสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก โยชัว คิมมิช นับเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสามารถ และมีบทบาทเด่นในการนำทีม บาเยิร์นมิวนิกและทีมชาติเยอรมนี ในการแข่งขันต่างๆ ดังนั้น ความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่น่าตกใจ เนื่องจากทีมนี้มักทำการค้าแข้งกับนักเตะชั้นนำต่างประเทศ การที่คิมมิชเหลือเวลาสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกอีกแค่ สิบแปด เดือน เป็นจุดที่สำคัญในการเจรจา ถ้านักเตะไม่ต้องการต่อสัญญากับสโมสรบาเยิร์นอาจต้องพิจารณาขายเขาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อป้องกันการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆเมื่อสิ้นสัญญา นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังต้องเตรียมตัวสำหรับการเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นสโมสรที่มีความสามารถในการเจรจา และมีประวัติในการเก็บรักษานักเตะคุณภาพไว้ในทีม การย้ายของคิมมิชจึงยังเป็นเรื่องที่ต้องรอดูว่าจะเกิดขึ้นอย่างไร จริงๆ แล้วไม่แปลกเลยที่แมนซิตี้จะมีความสนใจในนักเตะชั้นนำเช่นคิมมิช เนื่องจากทีมนี้มักค้นหานักเตะที่สามารถเข้ามาช่วยเสริมแกร่ง แผนการเล่น และเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแดนกลางสนามของทีม